สวัสดีด้วยนะวันนี้ก็พบกับผมในรายการ IceYTD เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ใช้ mod Toolbox PE นะครับ โอเคครับ อย่างแรกคุณเข้า Play Store นะครับ ให้คุณโหลด Block Launcher มานะครับ เขียนผิดอ่ะ ให้คุณโหลด Block Launcher มานะครับ แต่อันนี้ผมโหลดแล้ว ให้คุณเขียนว่า Toolbox นะครับ Toolbox for Minecraft PE จากนั้นให้คุณกดอันนี้นะครับ MC Meter Arm นะครับ นี่ครับ ก็มีคนโหลดล้านคนก็ดีครับ อย่างแรกนะ ให้คุณกดติดตั้งนะครับ นี่ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ใช้ Block Launcher นะครับ โอเคครับ กดยอมรับ นี่ครับ ก็ง่ายๆนะครับ โอเคครับ ติดตั้งเสร็จแล้ว ก็กดตรงนี้เลยนะครับ อันแรกคือมันให้ติดตั้งนะครับ ติดตั้ง Block Launcher แต่นี้ผม โหลดมาแล้วก็ใช้ได้ครับ จากนั้น มันเขียนว่า make sure the add-on is enabled tap on the when then go to launcher option then select the manage add-on option click the button below to hide the icon of this app from the launcher จากนั้นให้คุณกด I got it ครับ นี่ครับ มันเดี๋ยวแอปมันก็จะหายไปนะครับ นี่ครับ ช่างมันนะเข้าไปที่ Block Launcher นะครับ มีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ นะครับ จากนั้นคุณเข้าเกมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นในเกมนะครับ นี่ครับ มันก็จะมาอยู่มุม บนซ้ายนะครับ นี่นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนโหมดได้ครับ เป็นโหมด Survival ไปนรกก็ได้ครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวกลับก่อนนะครับ ก็จะค้างมั่งนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยดี นะครับ ก็คนก็สามารถ game speed ได้ด้วยนะครับนี่ครับ โคตรไว แล้วก็ time เนี่ยครับ ได้ครับ ใช้ได้หมดครับ ขอเป็นตอนนี้ก่อนเนี่ยครับ ก็ stop time ได้ด้วยนะครับ potion สามารถ add ได้นะครับ ก็คือ ลองกระโดดสูงครับ สัตว์แค่นิดเดียวพอละ ก็คุณจะกระโดดไม่ได้เลยนะครับ ถ้าคุณปรับไว้แบบนี้ ที่เปลี่ยนก็แบบเดิมนะครับ ก็กด add กด เดี๋ยวผมเพิ่ม speed เข้าไปก่อน โอ้โห วิ่งโคตร speed แล้ว เห็นไหมครับ ก็สามารถเล่นได้แบบง่ายๆนะครับ แต่อันนี้มันไม่สามารถเล่นในเซิร์ฟได้นะครับ มันทำได้แค่ มันปุ่มมันจะหายไปนะครับ ถ้าเล่นแบบในเซิร์ฟ มันจะเปลี่ยนเป็นโหมด Survival ไม่ได้ เราต้องมีOP นะครับ จำไว้ครับ โอเคครับ วันนี้ก็ผมก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ชอบอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะครับ